เรื่องวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เรื่องการบวกลบเศษส่วนนะครับ วิธีทำในการบวกลบเศษส่วนนะครับ ขั้นตอนแรกของการบวกลบเศษส่วนนะครับ เราต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับ3กับ5เนี่ยจะทำยังไงให้มันเท่ากันได้ครับ
มาบวกกัน
ครับ เราต้องหาคอรนอของมันนะครับคอรนอของ3กับ5คือ อะไรที่สามารถ
คูณกันบอกเลยได้ห้า
ที่คูณกันหารกันแล้วก็ได้เท่ากันนะครับ15
15
15นะครับ
3 5 15
3 5 15 5 3ก็15 นะครับ
15
ส่วนเศษคูณไปละไอ้ยส่วนคูณไปละเศษก็มาคูณด้วยนะครับ3คูณ5ได้15ใช่ไหมครับ 1ก็คูณ5
ใช่ ห้า
แล้วก็บวกกับ5คูณอะไรได้15นะครับ
5 3 15
1ก็ต้องคูณ3ครับ
3 15
5บวก3เป็น
เป็น8
เป็น8นะครับ ส่วน 15 ครับ อันนี้คือคำตอบของการบวกลบ
เศษส่วน
เศษส่วนครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
แค่นี้
ป๊อกอันนี้บันทึกยังไงนะป๊อก
ครับอย่าเพิ่งกด อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด
เดี๋ยวค่อยตัดเอาไว้ที่ว่ามัน
ครับ